ขอกล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าช่อง Minecraft Thailand นั่นก็คือผมเอง นี่นี่นะครับ นั่นก็คือผมเองนะอ้าว นี่ครับ นั่นก็คือผมเองนะครับ Minecraft Thailand ก็ผมเองนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ผมเองนะครับ ผมก็มีช่องอยู่นะครับ ช่องพวกนี้ผมก็ทำมาบางช่องก็ไม่มีคลิป แต่ไอ้สีร้อนนี่ ผมก็ขอทำนิดนึงนะครับ เพราะผมไม่ได้อัพลงคลิปอะไรนี่แหละ ไม่ได้อัพเลยครับ ผมว่าจะลงนะลงไม่ได้นะครับ โอเคครับ ที่ผมใช้ไม่ใช่นี่ Minecraft Thailand ก็น่าจะเป็นผมเองนะครับ นี่ก็นี่ก็ช่องของใครๆก็รู้เนี่ย ก็ผมเลยอ่า อ่าถามว่า Minecraft Thailand ใครนะผมเองนะครับ หรือจะเรียกอย่างก็อาเธอร์ tokyo ghoul นะครับ อ่านะครับ พร้อมลาไปก่อนแล้วสุดครับ